นายสนธิญาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเดินทางมายื่นคำร้องที่สำนักงานการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ตรวจสอบนโยบายพรรคเพื่อไทยในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายสนธิญากล่าวว่าประเด็นร้อนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเรามองบริบทในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวกัมพูชาต่างมีค่าแรงขั้นต่ำต่ำกว่าไทยทั้งสิ้นซึ่งตอนนี้ไทยมีค่าแรงอยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่ บาทส่วนค่าแรงของประเทศคู่แข่งของไทยเราอย่างเวียดนามมีค่าแรงเพียงสองร้อยสามสิบสี่ บาทหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะต้องมีการปรับขึ้นค่าแรงนั่นหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องปรับขึ้นค่าแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น สี่ร้อยสี่สิบ บาทและจะต้องเพิ่มขึ้นทุกปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งผู้ที่รับผิดชอบในการจ่ายค่าแรงคือบริษัทเอกชนทั้งนี้ตนมองว่าที่นางสาวแพทองธารระบุว่าการขึ้นค่าแรงนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณถ้าพูดเช่นนี้มองว่าไม่สมควรเป็นนายกหรือแคนดิเดตเพราะการปรับขึ้นค่าแรง หกร้อย บาทจะกระทบไปทุกวงจรของประเทศไทยและจะต้องใช้งบประมาณของรัฐบาลส่วนเรื่องปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่คนที่ได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอยู่จะเป็นธรรมกับเขาไหมจะแก้ไขอย่างไรและจะส่งผลกระทบกับเงินเดือนข้าราชการด้วยหรือไม่ที่จะต้องมีการปรับเพิ่มตามนโยบายดังกล่าว